ช่อง Alan Tjbwkzs มี Facebook Fanpage แล้ว สามารถซื้อสินค้าและพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผมได้ที่ Alan Tjbwkzs Fanpage
สวัสดีครับพบกับผมอลันจับสกี้และวันนี้จะเป็นการรีวิว สิ่งนี้ครับผม <laughs> มิโอจาก K-ON นะครับผม <laughs> รุ่นนี้จะเป็นรุ่น SQ นะครับผม ซึ่ง แพงมาก แล้วผมก็ดีใจที่ผมได้มันมา หายากแล้วก็แพงด้วยครับผม ซึ่งถามว่าผมชอบไหมเรื่อง K-ON ก็ ชอบนะครับผม โอเค detail กล่องจะประมาณนี้นะครับผม โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมก็ เปิดกล่องเลยดีกว่านะครับ โอ้มีเทปอยู่อีกทีเหรอ ไม่เป็นไร ค่อยๆแกะเนาะคือระวังหน่อยอะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ ค่อนข้างที่จะดึกมากกันนะเนี่ยแต่ว่า ผมจะ รีวิว คลิปนี้ก่อนแล้วกัน แล้วค่อยไปเข้านอน โอเค นิดเดียว คือบางครั้งบางทีนี่จะพูดว่าราตรีนี้ยังอีกแสนไกลก็คงไม่ได้แล้วล่ะ เพราะว่า ช่วงนี้ต้องระมัดระวังแล้วก็รักษาสุขภาพอะนะ โอเค เปิดเลย โอ้โห โอ้ ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย โอเค โอ้ สุดยอด ไม่มีแล้วนะ หมดละ โอเค จะ เริ่มจาก ฐานก่อนแล้วกันนะ โอเค ไม่เป็นไร ผมพอจะเดาออกแล้วล่ะว่าจะประกอบยังไงนะ โอเค ต้องใจเย็นนะ คืออย่าไปดึงออกมาเลย เพราะว่าเดี๋ยว ตัวเนื้องานมันจะ คดงอ มันจะไม่สวยนะ คือ ต้องใจเย็นๆนะ โอเค โอ้ ทำออกมาได้ดีจังเลยนะเนี่ย โอเค ขาของคุณเธอนี่ใช้ได้เลยนะเนี่ย อย่างว่าเนาะตามธรรมเนียมช่องผม ถ้าเป็นตัวละครผู้หญิงต้องส่องครับผม สีขาว แต่ทำไมไม่เป็น กางเกงในลายทางอะเนาะต้องเป็นลายทางสีฟ้าขาวฟ้าขาวฟ้าขาวสิเนาะ เป็นสีขาวไม่ พอใจอะ <laughs> หักคะแนน <laughs> อ๋อโอเค อย่างนี้เนาะ โถไม่โอน โอ้ยถือว่าไม่โอเคอะเนี่ยที่เป็น กางเกงในสีขาวนี่ต้องเป็นลายทางสิ คือ หนักอยู่นะเนี่ย เป็นตุ๊กตาที่ค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักอยู่แล้วนะ เพราะว่าถ้าหาก ตั้งไว้แล้วแล้วมันแบบ ตัวตุ๊กตาหล่นมานี่คือ มันแบบ รู้สึกอับอายเลยนะ ตัวผมเนี่ยอับอายเลยนะ โอเค ต่อไปก็ เป็นเบสนะ อ๋อโอเคโอเคโอเคมีเบสแล้วมันก็ต้อง มีสายเบสนะ สายเบส สายสะพายเบส โอ้มีสายแจ็คด้วยโอ้โหละเอียดจังเลยนะเนี่ย มีสายแจ็คแล้วก็มีรูเสียบแจ็ค โอ้ เจ๋งแฮะ ใส่อย่างนี้นะ ใส่ยากเหมือนกันนะเนี่ย ยากจังเลยไอ้เนี่ยคือ ใส่ สายสะพายนี่ยากจัง น่าจะได้แล้วนะ แล้วก็ต่อไปก็เป็น เสียบกับ รูแจ็ค กับสายแจ็ค โอเคครับผม สำเร็จแล้วครับ สวยนะเนี่ยสวยมากเลย เยี่ยมมากเลยนะเนี่ย เยี่ยมมากเลยนะเนี่ย โอเคครับผมก็ถือว่าผมพอใจไหมกับ figure ตัวนี้ผมพอใจมากเลยครับผม แถมอีกอย่างก็คือ ราคามันก็ ค่อนข้างที่จะแพงด้วยล่ะ แต่มันก็ ถือว่าคุ้มไหมก็คุ้มอยู่นะครับผม โอเค ตอนนี้ผมก็ชักง่วงแล้วล่ะ โอเคครับผม ผมก็ขอตัด part เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ถือว่า พอใจมากๆเลย โอเคครับผมก็ถ้าหากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ และสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับเพื่อนฝูง ราตรีสวัสดิ์นะครับผม